โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาแจกสคริปต์แมป Plants vs Brainrots นั่นเองนะครับผมนะครับ ก็เป็นแมปที่ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับผม ผมได้ทิ้งลิงก์สคริปต์ไว้ใต้ description ที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับวิธีการใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆกันนะครับผม โอเคนะผมก็ไปเอาสคริปต์กันมาใช้ได้เลยนะครับผม โอเคนะผมหลังจากที่รันหน้าต่างสคริปต์ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็จะสังเกตได้ว่าเป็น Speed Hub X นั่นเองนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูในฟังก์ชันต่างๆกันเลยดีกว่านะผม ก็มาในส่วนของ main นะผมก็จะมีฟังก์ชัน automation หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนะครับ attack หรือว่าเป็นการตีอัตโนมัตินะครับ เป็นการวางพืชวางผลนะครับ เป็นการเก็บแล้วก็การขายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละฟังก์ชันเลยนะผมว่ามันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มาที่ automation attack ก่อนเลยนะครับ automation attack นะครับ มันก็จะเป็นการนะครับ auto ตีบอสนะครับ สามารถเลือกมาตีบอส auto ได้นะครับ หรือว่าตี brainrot auto ได้นั่นเองนะผม เดี๋ยวผมจะรอให้มันเดินออกมานะครับ แล้วผมก็จะกดฟังก์ชัน auto attack ตรงนี้นะผมแล้วสังเกตได้ว่ามันจะวาร์ปมาตีอย่างนี้เลยนะผม มันจะตีให้เรา auto เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถเลือกได้ทั้งบอสแล้วก็ brainrot ธรรมดาเลยนะผม ต่อมาจะเป็น automation plant นะครับผมแล้วก็จะเลือกเอ่อเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วมันก็จะปลูกให้เราเองนะผม อย่างเมล็ดพันธุ์อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ผมจะเลือกเป็น Carnival Plant นะครับผม แล้วผมก็จะไปเอ่อซื้อเมล็ดมานะครับ ให้มันปลูกเองนะครับโอเคแล้วผมก็มาเลือกเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่จะให้ปลูกนะครับ ผมมี cactus seed นะครับ ผมก็เลือก cactus seed ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาเลือกตรง auto plant seed นะครับผม มันก็จะปลูกนะครับ cactus seed ให้ผมเองเลยนะครับผม แล้วสังเกตว่ามันจะมาปลูกตรงหลังๆตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ต่อมาในส่วนของ automation collect นะครับ มันจะเป็นการเก็บเงินอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมก็มันจะเป็นการนะครับวาร์ปไปเก็บเงินให้นะครับผม delay นะครับ สามารถตั้ง delay ได้นะครับผม ก็จะเอาสัก ห้า วินะครับ มันก็จะไปเก็บเงินทุกๆห้าวิแบบวาร์ปไปเก็บเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็น automation sell นะครับ สามารถตั้งขายได้นะผม ถ้าเกิดว่ากระเป๋าเต็มมันก็มาติ๊กตรงนี้นะครับผม หรือว่าตั้งขายนะครับ เอ่อ brainrot นะครับ นะ ยกเว้นไว้นะครับผม หรืออะไรประมาณนั้นนะผม ก็มาตั้งตั้งได้นะผม อยากอยากขายอะไรก็ให้ท่านผู้ชมมาตั้งตั้งเอาเองเลยนะผม โอเคนะครับ ต่อมาจะเป็น inventory นะครับผม ก็จะเป็นเอ่อของในตัวนะครับผม สามารถเลือกที่จะใช้นะครับ equip best ก็คือใช้อันที่ดีที่สุดนะครับผม จากในตัวนะครับ มันก็จะ ใช้ brainrot ครับ สับเปลี่ยน brainrot ในเจ้าในกระเป๋าของเรานะครับ ว่ากระเป๋าเราเนี่ยมี brainrot ตัวไหนที่ดีที่สุดนะครับ มันก็จะมาเปลี่ยนเป็น brainrot ที่ดีที่สุดให้เราเองนะครับผมตรงนี้นะโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะผม ก็สามารถมาเลือก favorite brainrot ได้นะครับผม เป็นการติ๊กหัวใจหรือติ๊กดาวอะไรไว้นะครับ โอเคนะผม ก็ต่อมาจะเป็น shop นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ auto buy seed นะผม ถ้าเกิดว่ามีเจ้า seed เนี่ยเข้าที่ร้านค้านะครับ ก็มันจะซื้อให้อัตโนมัติเลยนั่นเองนะผมอย่างผมเลือก cactus seed นะครับผม ผมก็กด auto buy seed นะครับ เงินผมก็จะลดแล้วนะครับผม แล้ว cactus seed ก็จะมาแล้วนะครับ แต่ผมเลือกเอ่อ auto plant ไว้ มันก็เลยปลูกให้ผมเองนั่นเองนะผม ต่อมานะครับก็จะเป็น shop gear นะผม shop gear ก็จะเป็นการซื้อเกียร์ต่อ auto นั่นเองนะผม ก็ เลือกได้หมดเลยนะครับ อยากซื้ออะไรนะครับผมก็มาติ๊กติ๊กเอาแล้วก็กด auto buy gear นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับโปรของ Plants vs Brainrots นะครับโคตรจะโกงเลยนะผมก็ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ description แล้วนะผมก็ไปเอามาใช้กันได้เลยนะผมฟาร์มสบายๆชิวๆนะครับ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับ